อื้อหือ ลุก แซ่บ สวัสดีพี่น้อง มามามาพี่น้อง ได้ของแซ่บๆนัวๆมาฝากพี่น้อง ปลาดุกนาต้มหม้อปลาร้าพี่น้อง ปลาดุกนาต้มหม้อปลาร้าตูพอเจาะพอดีแซ่บๆได้ผักหนึ่ง ผักหนึ่งแล้วก็ต้นหอม อันนี้ ไอ้ต้นหอมซอย มา โบหลาย มาโซยเลยพี่น้องเอาพริก โบ ไอ้ สะใจไปเลย โอ้โหใส่น้ำนิดหน่อยนึง ที่จำแก้วแซ่บๆนัวๆนัวๆนัวๆแล้วก็เอาไอ้นี่ห้อยบัดนี้พี่น้องเลย ต้นหอมห้อย ต้นหอมห้อยฝืน โอ้โห ต้นหอมห้อยเน้นๆเลยเอาเบิดซะ หอมห้อยเน้นๆ ข้าวเหนียว ห่อนๆอยู่ข้างๆ โอ้ มามามาช่วยพร้อมกันพี่น้อง บ่บ่หลาย จำน้ำกันพี่น้องขั้นแรกจำน้ำแซ่บน้ำนัว อืม อืม ลุก อืม โอ้โห หอมอ่ะ อืม ปลาดุกนาแท้ โคตรหอม อืม หอมลูกโดดเลย ใส่ลูกโดดมาพร้อม อืม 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 โคตรนัว ก็ตัดใหม่ อืม ห่อน โอ้ แซ่บหอมปลาดุกนาตัวน้อยๆกระเจาะ พอดีอะ อืม ลูกโดด แซ่บขนาด ตัวนี้ซีใหญ่หน่อยหนึ่งน้องนะ ขูดเอาเนื้อมัน ปนโอ้ จำสิมาโอ้เนื้อแตก อืม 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 อืมแมงวันเลยยุ่ง นัวดีดีแบบน้อง หอม หอมปลาดุกนา อืม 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 ยังอ่อน อืม อืม อย่างนัว หัวมัน โอ้ พอดีแซ่บเลยว่ะ อืม ต้นหอมเด็กกระเทียม อืม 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 นัวอีหลี อืม แซ่บ บ้า อืม แซ่บดี หากินยากพร้อม อืม ไปได้อยู่ตลาดจิระ บ้านนอกเขามาขาย แถวบุรีรัมย์แถวไส โอ้แซ่บพี่น้อง เนาะบ่มีหยังมากมายเลยพี่น้องฝากแหน่เด้ออยู่กับผมเล็ก ค้อยประดู่ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะขอกำลังใจ สวัสดีครับผม